สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จูลี่สิปาร์ตี้จักหน่อยเด้อค่ะ พอดีลูกชายจูลี่รับปริญญาแล้วค่ะวันเกิดจูลี่เลยจัดพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้อง จัดวันเกิดกับจัดรับปริญญาค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้แขกบ่ทันมาเด้อค่ะ จูลี่บ่ทันได้เอากับข้าวกับน้ำยังออกมาวาง จูลี่มีหลายอย่างอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นของขบเคี้ยว เป็นของขบเคี้ยวบ่แม่นเป็นพวกอาหารของคาวบ่มีอยู่แต่แห่งบ่หลายค่ะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ นี่รอแขกค่ะรอแขก แขกบ่ทันมา แขกบ่ทันได้มาค่ะ นี่จูลี่มีข้าวเหนียวฮัดเที่ยได้ตำส้มตำแล้วก็จูลี่สิเฮ็ด อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งเด้อค่ะ จูลี่ว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งจักหน่อย ว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งสู่แขกคนไทยกินเนาะค่ะพี่น้อง แขกฝรั่งให้เพิ่นกิน <laughs> ของขบเคี้ยวไป คนไทยเฮากิน <laughs> คนไทยเฮากินของแซ่บๆเนาะค่ะ จับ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  <laughs> นี่เด้อค่ะเด้อ นี่จูลี่ก็เตรียมหม่องนอกหม่องนั่งเตรียมทุกอย่างไว้ท่าแขกจังว่าล่ะค่ะ นี่ อากาศมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจูลี่สิแปะงานรับปริญญาไว้ให้เบิ่งจักหน่อยเด้อค่ะ ตอนจูลี่ไปงานไปรับปริญญามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
Hey, let me know when you see Jeffrey.
He said he was almost at the end of the line of the graduates, and I don't think they're to the graduates yet, are they? I think this is still maybe. Oh, well, I know those ones up front are definitely faculty. These ones may be like graduate students,
Any idea how many people there currently graduating?
not faculty, master's,
I couldn't get that answer when I asked them.
PhD students.
Tirapot Jeffrey Devine, University Honors College, magna cum laude, outstanding graduate in biology. Summer Simpson.
Allow me to guide you in one more tradition. You may now move your tassels from right to left. Congratulations, you are now graduates of Western Washington University. Please be seated.
Tiny.
Everything is
Okay.
Probably have like all kinds of like reservations and stuff.
Okay, yeah. Everyone's gonna take a picture up there.
อ๋อโอเค
Soon. We'll do that.
โอเค
So, yeah. Just hang out.
โอเค <laughs> พามารับปริญญาลูกชายค่ะพี่น้อง น่ะโอ้ยป้าเพิ่นน่ะเต็มยศเลยป้าเพิ่นมื้อนี้คักหลายพุ่นน่ะน่ะพุ่นน่ะนะทีมงานเด้อพี่น้อง มาเชียร์หลาน หลานรับปริญญาเด้อมื้อนี้ปลื้มบ่ค่ะปลื้มบ่ปลื้มหลานเอ้ยปลื้มหลานคักเอ้ยหลานฉันเด้อปลื้มหลายปลื้มหลายพุ่นน่ะปลื้มหลาย หลานเพิ่นรับปริญญาอือฮึเพิ่นสิไปถ่ายรูปหมู่นำเพิ่นค่ะ จบ Biology Honor Student ค่ะพี่น้องโอ้ถ่ายรูปหมู่กลุ่มรูปหมู่ว่าซั้นถ่ายรูปหมู่ว่าซั้นค่ะพี่น้องเออได้ Honor หรือว่าบ้านเราเอิ้นเกียรตินิยมเด้อพี่น้องเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง Congratulations พ่อเพิ่นพระเอกพระเอกพระเอกนี่พี่น้อง snack เด้อค่ะ snack snack ค่ะ snack มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันค่ะมื้อนี้ celebrate นำกัน ฉลองค่ะ ฉลองพู้นน่ะ เจ้าของงานน่ะ นอนอเนก